สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเราอีกแล้วครับ วันนี้นะครับ เราต้องบอกว่ามีเมนูตีน นี่เบิ้งพี่น้อง ตีนไก่นะครับ อันนี้ตีนไก่ต้มพะโล้ตีนไก่อะครับแล้วก็เอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะครับ และก็อีกหนึ่งเมนูรักสุขภาพ นั่นก็คือเมนูต้มจับฉ่ายเบิ้ง เพิ่นต้มจับฉ่ายอะปกติเพิ่นจะใส่โครงไก่ใส่หมูสามชั้น แต่อันเนี้ยใส่เต้าหู้ปลาแทนนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบกินมันๆเนาะก็จะสามารถใส่แบบเป็นเต้าหู้ปลาหรือใส่เป็นอย่างอื่นแทนในกรณีที่หมูสามชั้นกับโครงไก่นะครับก็คือใส่ได้เลย และฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ผลไม้ของเราก็คือสลายอินโดนะครับ ถ้าใครสนใจก็คือสามารถทักแชทใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าอย่างไรจักโลนะครับ เราก็จะจะส่งตามราคาจริงเลยนะครับ ก็คือตามราคาของเออส่งของเอ่อค่ายต่างๆเลย แต่เพียงแค่ว่าในกรณีถ้าสั่งมากกว่า สองกิโลต่อต่อหนึ่งท่านนะครับ เราก็จะ ลดค่าส่งให้นะครับ เอาละครับเบาๆหลายใหญ่หางมากกินเขาพี่น้องเบิ้ง ตีนแบบนี้เลยยัวๆนี่ จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นะครับนี่ นี่เบิ้ง เบิ้ง อืม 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 แบบ อืม อืม เบิ้งมึง โอ้ย คือเครื่องแน่นมากนะครับ ต้มจับฉ่ายแล้วก็หวานผักอร่อยมากพี่น้อง สำหรับที่คนชอบกินต้มซุปเปอร์นะครับกับ ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนมากินแบบนี้ก็ได้ ก็อร่อยดีนะครับ อืม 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 เบิ่งเพิ่นใส่ผักแบบ ผักแบบ ฉ่ำๆอืม อืม อืม เอาละครับเราต้องบอกว่าเมนูที่นำเสนอวันนี้ก็คือ เหมือนกึ่งต้มซุปเปอร์ครับแต่ว่าเพิ่นแบบต้มพะโล้แล้วนะครับตุ๋นให้มันเปื่อยเลยนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเป็นเป็นเมนูก็คือ ต้มจับฉ่ายนะครับครับผมทานตัวเองเอกเองเนี่ยก็จะชอบกินแบบต้มใส่โครงไก่มันเดะแทะเนอกแต่ว่านี่ก็แบบผักอร่อยมากๆครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอย่าลืมนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะทำเมนูอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ